สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับครูแก้วกนกการอีกแล้วนะคะในรายวิชานาฏศิลป์ค่ะระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะและวันนี้ค่ะหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องการแสดงนาฏศิลป์ไทยค่ะ ค่ะก่อนเรียนนะคะมาดูผังสาระการเรียนรู้เรื่องการแสดงนาฏศิลป์ไทยกันก่อนเลยนะคะเราจะแบ่งการแสดงนาฏศิลป์ไทยเนี่ยออกเป็น2หัวข้อด้วยกันนะก็คือเรื่องการประดิษฐ์ท่ารำเป็นคู่และก็การประดิษฐ์ท่ารำที่เป็นหมู่ค่ะและในวันนี้ค่ะเราจะเรียนรู้กันก็คือในหัวข้อการประดิษฐ์ท่ารำที่เป็นคู่นั่นเองค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่บทเรียนเรื่องการประดิษฐ์ท่ารำเป็นคู่ค่ะ ค่ะก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะนักเรียนลองดูก่อนค่ะว่า การรำเป็นคู่เนี่ยมีลักษณะอย่างไร เนี่ยจากภาพที่ขึ้นเห็นไหมคะนักเรียนคิดว่าการรำเป็นคู่มีลักษณะยังไงคะ ใช่แล้วค่ะก็คือเป็นการแสดงที่มีผู้แสดง2คนหรือ1คู่ขึ้นไปนะไม่ว่าจะเป็น2 4 6 8อย่างเงี้ยค่ะจัดอยู่ในประเภทของการรำเป็นคู่นั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะนักเรียนลองดูนะคะว่าการประดิษฐ์ท่ารำเป็นคู่ควรพิจารณาจากสิ่งใดบ้างต่อไปนี้ค่ะหนึ่งเลยนะคะก็คือในเรื่องความสามารถในการรำนะคะความสามารถในการรำนะคะการพิจารณาความสามารถในการรำเนี่ยจะต้องพิจารณาจากสิ่งใดบ้าง แน่นอนเลยค่ะควรเลือกผู้ที่มีความสามารถด้านลีลาท่ารำหรือการเคลื่อนไหวเนี่ยที่ใกล้เคียงกันนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญในการที่จะเลือกผู้แสดงการรำเป็นคู่ด้วยเช่นเดียวกันนะต่อไปค่ะ2ก็คือเลือกในเรื่องของรูปร่างลักษณะของผู้แสดงเลือกยังไงนักเรียนลองดูเห็นไหมคะ ภาพที่ปรากฏเห็นไหมนี่ค่ะการรำคู่พระพระหรือนางนางก็ควรเลือกลักษณะผู้แสดงยังไงคะ ใช่แล้วค่ะรูปร่างและก็ใบหน้าเนี่ยต้องใกล้เคียงกันแล้วก็มีความคล้ายคลึงกันเห็นไหมคะรูปร่างพระก็สูงสง่าค่อนข้างที่จะเท่ากันเลยแม้กระทั่งนางก็เช่นเดียวกันก็มีความเท่ากันนะคะรูปร่างของผู้แสดงแล้วก็ใบหน้าหน้าตาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกัน ต่อไปอะคะ ภาพต่อมานักเรียนเห็นไหมทีนี้ค่ะการรำคู่พระนางและควรเลือกยังไง เก่งมากเลยค่ะก็คือตัวพระควรจะมีรูปร่างที่สูงกว่าตัวนางนั่นเองนะคะ และ การรำนะคะที่ยกเว้นการรำเป็นคู่ค่ะเขาที่มีการไล่จับกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉานะคะก็ควรที่จะเลือกรูปร่างผู้แสดงที่ใกล้เคียงกันนะมีการไล่จับกันไม่ว่าเนี่ยเห็นไหมหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉานักเรียนลองดูเห็นไหมตัวลิงกับตัวนางเนี่ย ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันเลย นะทีนี้ค่ะ3ในเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงนักเรียนลองดูว่าการเลือกอุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงค่ะต้องพิจารณาจากสิ่งใดบ้าง สิ่งใดบ้างคะ เยี่ยมมากเลยค่ะจะต้องดูความเหมาะสมนะขึ้นอยู่กับชุดแต่การแสดงแต่ละชุดเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะเพราะฉะนั้นเราต้องดูความเหมาะสมเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะในเรื่องของการแต่งกายนะคะหัวข้อที่4และการแต่งกาย เราจะต้องพิจารณาจากสิ่งใดบ้างนักเรียนลองดูการแต่งกายในการแสดงเราต้องพิจารณาจากสิ่งใด ติ๊กตักติ๊กตักโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะก็คือต้องมีความสอดคล้องกับบทร้องของการแสดงนั้นๆถูกต้องไหมนะใครเล่นเป็นไก่ก็ต้องแต่งไก่ถูกไหมใครเล่นเป็นกวางก็ต้องแต่งกวางใครเล่นเป็นนางฟ้าก็ต้องแต่งเป็นนางฟ้านางสวรรค์นางอัปสรอย่างเงี้ยมันถึงจะเป็นไปตามบทบาทนั้นๆนะแล้วก็ต้องเหมาะสมกับรูปร่างผู้แสดงด้วยนะเครื่องแต่งกายนะคะแล้วก็ชุดการแสดงแต่ละชุดเนี่ยก็ต้องมีความเหมาะสมเช่นเดียวกันนะ ต่อไปค่ะ5ดนตรีและบทร้อง ดนตรีและบทร้องที่ใช้ประกอบการแสดงนักเรียนลองดูว่าเราต้องพิจารณาจากสิ่งใดบ้าง แน่นอนเลยค่ะจะต้องดูในเรื่องของว่าดนตรีที่ใช้เนี่ยมีความไพเราะไหมแล้วก็เหมาะสมกับการแสดงชุดนั้นๆไหมแล้วก็โอกาสที่จะใช้ในการแสดงนั้นๆเนี่ยมีความเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็คือ5หัวข้อนะคะในสิ่งที่เราควรที่จะต้องพิจารณาในการที่จะเลือกประดิษฐ์ท่ารำการรำเป็นคู่นั่นเองนะคะ ค่ะและในวันนี้นะคะครูก็มีตัวอย่างการประดิษฐ์ท่ารำเป็นคู่นะคะนั่นก็คือรำแม่บทนะคะมาให้นักเรียนนะคะได้ลองศึกษากันนะก่อนอื่นเลยเราไปดูในเรื่องของความหมายและก็ประวัติความเป็นมาของการแสดงกันก่อนเลยรำแม่บทนะคะนักเรียนคิดว่า การรำแม่บทเนี่ยคืออะไรแล้วทำไมถึงต้องเรียกว่ารำแม่บท เคยมีความคิดเอ๊ะในใจบ้างไหม ลองดูกันใช่แล้วนะคะก็คือเป็นการแสดงที่เป็นแม่แบบของกระบวนท่ารำในรูปแบบของการแสดงนาฏศิลป์ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณเลยนะคะ และดูนะคะว่ารำแม่บทเนี่ยมีที่มายังไงนักเรียนคิดว่า เคยได้ยินเรื่องราวบ้างไหมคะ ใช่แล้วค่ะรำแม่บทหรือแม่บทนางนารายณ์นะคะมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยปรากฏอยู่ในระบำเบิกโรงชุดนารายณ์ปราบนนทกนะคะเคยได้ยินบ้างไหมเนี่ยนารายณ์ปราบนนทกเนี่ยที่นนทกไปได้นิ้วเพชรมาถูกต้องไหมแล้วก็ทำให้สวรรค์เนี่ยปั่นป่วนมากเลยเดือดร้อนถึงองค์พระนารายณ์ต้องแปลงกายลงมาเป็นนางอัปสรนะคะแปลงกายออกมาเป็นนางอัปสรปุ๊บเนี่ยแล้วก็มาร่ายรำยั่วยวนนนทุกให้นนทุกเนี่ยรำตามแล้วก็สุดท้ายนิ้วเพชรที่เขาได้มาเนี่ยก็ลงโทษตัวเองอันนี้ก็คือที่มาที่ไปของแม่บทนะคะนางนารายณ์แม่บทนางนารายณ์นั่นเองนะ ซึ่งในพุทธศักราช 2498 ค่ะท่านผู้หญิงแผ้วสนิทวงเสนีนะคะท่านได้เรียบเรียงและก็ประดิษฐ์ท่ารำประกอบบทร้องแต่ยังคงรูปแบบมาตรฐานไว้ค่ะ ต่อไปนะคะหัวข้อที่2เรามาดูในเรื่องของรูปแบบและลักษณะของการแสดงรำแม่บทเนี่ยเป็นยังไง ใช่แล้วค่ะก็คือเขาเป็นการรวบรวมท่ารำในเพลงช้าเพลงเร็วนะคะซึ่งเป็นแม่แบบของการฝึกหัดเนี่ยมาร้อยเรียงให้เป็นกระบวนท่ารำที่งดงามเลยนะ ทั้งยังตั้งชื่อท่ารำแล้วก็พูดเป็นกลอนด้วยนะทำให้มีความแบบสอดคล้องกันเนาะซึ่งบทร้องที่ใช้ทั่วไปอะค่ะอย่างย่อนะมีทั้งหมดด้วยกัน18ท่าดังนี้เลยนี่ค่ะเทพนมปฐมพรหมสี่หน้าสอดสร้อยมาลากวางเดินดงหงบินนักเรียนลองดูว่าเอ๊ะแต่คำพวกนี้ไม่เห็นเป็นกลอนเลยและทำไมมันถึงเป็นกลอนล่ะคะใช่ค่ะเขานำบทร้องที่ปรากฏบนหน้าจอเนี่ยเอามาเรียงร้อยกันให้เป็นกลอนแบบไหนล่ะเป็นกลอนลองฟังครูนะคะเทพนมปฐมพรหมสี่หน้าสอดสร้อยมาลาเฉิดฉินอทั้งกวางเดินดงหงบินกินรินเรียบถ้ำอำไพอีกช้านางนอนพมรเขาแขกเต้าผาลาเพียงไหล เมขลาล่อแก้วแววไวมยุเรศฟ้อนในนภาพร ยอดตองต้องลมพรมนิมิต อีกทั้งพิสมัยเรียงหมอนย้ายท่ามัดฉาชมสาครพระสี่กรขว้างจากฤทธิลงอันนี้ก็คือจะเป็นเทคนิคนะนักเรียนก็สามารถเอาไปใช้จดจำได้เอ๊ะเราชอบแรปเปอร์ใช่ไหมอ่ะเราก็จะเอาท่องบทร้องเนี่ยแบบแรปเปอร์ก็ได้เพื่อให้เราเนี่ยได้จำบทร้องตรงนี้ได้นะคะ มาดูหัวข้อที่ 3 ในเรื่องของเครื่องแต่งกายที่ใช้ในการแสดงนักเรียนก็เห็นภาพที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วนักเรียนลองดูซิว่าการแต่งกายรำแม่บทอะค่ะมีลักษณะยังไง เนี่ยตัวนางตัวพระเป็นยังไงคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียนโอ้โหการแต่งกายในการแสดงรำแม่บทนะคะผู้แสดงจะแต่งกายยืนเครื่องการแต่งกายยืนเครื่องเนี่ยก็คือเป็นการแต่งกายที่เลียนแบบเครื่องต้นเครื่องทรงของพระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะโดยตัวพระค่ะเห็นไหมคะเขาจะแต่งกายยืนเครื่องโดยพระสวมเสื้อแขนยาวหรือแขนสั้นก็ได้จริงๆแล้วนะคะแขนยาวหรือแขนสั้นก็ได้เลยแล้วก็สวมศิราภรณ์ชฎายอดชัยค่ะส่วนตัวนางเป็นไงคะสวมศิราภรณ์รัดเกล้ายอดหรือสวมมงกุฎกษัตริย์นั่นเองค่ะ ค่ะมาดูในเรื่องของดนตรีและบทร้องที่ใช้ประกอบการแสดงนักเรียนเห็นภาพที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วใช่ไหมคะนี่ค่ะคือตัวอย่างวงปี่พาทย์เครื่องคู่ไม้แข็งและนี่ก็คือบทร้องรำแม่บทนะคะโดยเขาจะใช้วงปี่พาทย์ไม้แข็งใช่ไหมคะแล้วเพลงที่ใช้อะค่ะเพลงที่ใช้บรรเลงก็จะเป็นเพลงรัวเพลงชมตลาดแล้วก็จบด้วยเพลงเร็วลานั่นเองนะ มาถึงช่วงคำถามพัฒนาการคิดแล้วนะคะวันนี้ค่ะครูแอมขอถามนักเรียนว่าการแสดงรำแม่บทมีที่มาอย่างไร เพิ่งจะสอนกันไปเองเลยลองคิดสักนิดนึงเป็นไงคะติ๊กตอกติ๊กตอก ปิ้ง ใช่แล้วนะคะก็คือรำแม่บทหรือแม่บทนางนารายณ์นะคะมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยปรากฏอยู่ในอัลบั้มเบิกโรงเก่งมากค่ะชุดอะไรคะ ใช่แล้วค่ะชุดนารายณ์ปราบนนทกนะคะโดยท่านผู้หญิงแผ้วสนิทวงเสนีนะคะได้เรียบเรียงและก็ประดิษฐ์ท่ารำประกอบบทร้องเนาะแต่ยังคงรูปแบบมาตรฐานเอาไว้ นะใครยังตอบไม่ถูกมาดูข้อต่อมาค่ะ การแต่งกายในการแสดงรำแม่บทอะค่ะมีลักษณะยังไง ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเพิ่งพูดเองปิ้ง เก่งมากเลยค่ะก็คือการแต่งกายก็คือจะแต่งกายในชุดยืนเครื่องนั่นเองนะคะโดยตัวพระค่ะจะยืนเครื่องพระแขนยาวหรือแขนสั้นก็ได้นะสวมศิลาภรณ์ชฎายอดชายส่วนตัวนางล่ะคะ สวมศิราภรณ์รัดเกล้ายอดหรือสวมมงกุฎกษัตริย์นั่นเองค่ะ ใครยังไม่ถูกมาดูอีกสักข้อหนึ่งนะคะดนตรีและบทร้องที่ใช้ประกอบการแสดงรำแม่บทมีลักษณะยังไงคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกปิ้งโอ้โหเก่งมากเลยค่ะใช่แล้วค่ะเขาจะใช้วงปี่พาทย์ไม้แข็งนะคะส่วนบทร้องล่ะคะ บทร้องและเพลงที่ใช้ประกอบการแสดงก็คือมีเพลงรัวออกนั่นเองนะคะรัวออกมาจากนั้นก็ร้องเพลงชมตลาดแล้วก็จบด้วยเพลงเร็วหลานั่นเองสุดยอดเลยค่ะอีกสักข้อหนึ่งนะคะ ดูกันนะคะว่ารำแม่บทเนี่ยมีความสำคัญกับการแสดงอย่างอื่นอย่างไร นักเรียนลองคิดดูก่อน รำแม่บทเนี่ย ทำไมเราต้องรู้และมันสำคัญกับการแสดงอย่างอื่นยังไง ติ๊กตอกติ๊กตอกเหมือนกันกับครูแอมไหมคะปิ้ง เก่งมากเลยนะคะใช่แล้วก็คือรำแม่บทค่ะเป็นการแสดงที่มีกระบวนท่ารำเป็นแบบแผนมาตรฐาน ท่ารำที่ใช้จะเป็นรูปแบบในการแสดงนาฏศิลป์อื่นๆซึ่งชุดการแสดงอื่นๆนะคะสามารถนำแม่ท่าเหล่านี้เอาไปประยุกต์หรือปรับใช้ในการแสดงอื่นๆได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะมาถึงกิจกรรมคิดวิเคราะห์แล้วนะคะในวันนี้ค่ะครูจะให้นักเรียนนะคะร่วมกันวิเคราะห์แล้วก็สรุปความรู้เกี่ยวกับรูปแบบและลักษณะของการแสดงรำแม่บทค่ะนี่นักเรียนลองดูภาพนะคะนี่คือภาพการแสดงรำแม่บทนะในหัวข้อที่จะวิเคราะห์มีดังต่อไปนี้ค่ะ ลักษณะการแสดงนักเรียนก็ลองวิเคราะห์ดูว่าลักษณะการแสดงรำแม่บทเนี่ยเป็นยังไงการแต่งกายเป็นอย่างไรนะดนตรีและบทร้องเป็นอย่างไรท่าทางที่ใช้เป็นอย่างไรและสุดท้ายค่ะเพลงที่ใช้มีเพลงอะไรบ้าง ลองคิดวิเคราะห์กันสักนิดนึงนะ เรามาดูกันค่ะว่าตรงกันกับครูหรือเปล่านะคะลักษณะการแสดงเป็นยังไงคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะใช่แล้วก็คือรำแม่บทเนี่ยเป็นการรำคู่พระนางเนาะตั้งแต่2คนหรือ1คู่ขึ้นไปและการแต่งกายล่ะคะเป็นยังไง เก่งมากเลยค่ะชุดยืนเครื่องพระนางสุดยอดมากนะคะทีนี้มาดูในเรื่องของดนตรีและบทร้องล่ะคะดนตรีเป็นไงคะ ดนตรีและบทร้องนะคะก็คือเขาจะใช้ทำนองเพลงช้าและเพลงเร็วเนื้อร้องเป็นการนำชื่อท่าต่างๆมาร้อยเรียงเป็นบทกลอนนั่นเอง และท่าทางที่ใช้เป็นยังไงคะ ถูกต้องค่ะท่ารำที่ใช้นะคะเป็นแม่แบบมาตรฐานไม่ตายเป็นแม่แบบมาตรฐานที่ตายตัวนะไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะถึงเรียกว่ามาตรฐานนั่นเองเพราะว่าไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยและเพลงที่ใช้ล่ะคะรำแม่บท แน่นอนค่ะเพลงรัวแล้วก็เพลงชมตลาดสุดท้ายก็คือเพลงเร็วลานั่นเองวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแสดงนาฏศิลป์ไทยในเรื่องการประดิษฐ์ท่ารำเป็นคู่ไปแล้วนะคะครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้ค่ะไปฝึกฝนการขับร้องนะคะการร้องเพลงแม่บทร่วมกับเพื่อนๆให้เกิดความไพเราะนะและนักเรียนสามารถจัดทำคลิปวิดีโอการร้องเพลงแม่บทของตัวเองเนี่ยโพสต์ลงในเว็บไซต์ของโรงเรียนเพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจศึกษาต่อไปได้อีกด้วยนะคะ พบกับครูแก้วกนกการได้ใหม่ในคลิปถัดไปเรื่องท่าทางที่ใช้ในการประดิษฐ์ท่ารำแม่บทนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ